สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่สองนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือโกนกระแตนะครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยู่ไกลมันเป็นถ้ำครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เฮาบ่ใส่หม่องโกนครับพี่น้องเอ้ย ใส่หม่องมันมาหากินครับพี่น้อง นี่ฮอยมันขวัดครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หลางสองครับพี่น้อง มันสิมานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย หากินครับพี่น้องเอ้ย หม่องโกน ซึ่งหม่องโกนเนี่ยเฮาบ่ใส่ครับพี่น้องนะ เฮาใส่หม่องมันหากินครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ไปหลางต่อไปครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็มาถึงหลางที่ 5 นะครับพี่น้องเอ้ย นี่หลางที่ 5 นะครับ เหลืออีกหลางหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่หกหลางพอครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหลางที่ 6 นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ทางมันครับพี่น้องเอ้ย ทางหนูหวายครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ใส่แล้วครับ ใส่แล้วค่ำพอดีครับพี่น้องเอ้ย ใส่กระแป้งหกหลางครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามกันนะครับพี่น้องเนาะ หกหลางใส่แล้วหมดคู่อย่างนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับพี่น้อง บรรยากาศ มันไต่คอนมานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้ก็ใส่กระแป้งแล้วหมดแล้วนะครับเด้อ ทั้งหมดหกหลางครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามายามกันนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บรรยากาศกำลังค่ำครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับพี่น้อง ทางครับพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วหมดแล้วครับ หกหลาง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพาพี่น้องมายามนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ติดตามนะครับเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ